บวันนี้ก็ไม่มีอะไร เอ็มทอมซ่าจะพาผ่าสับปะรดนะวันนี้ <laughs> จะเหมือน ทุเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผ่าครั้งแรกด้วย การผ่าของผมลงมือผ่าเลยนะครับ มันต้องเป็นสิครับ บางอย่างอาจจะไม่เป็นแต่บางอย่างเราต้องเป็นสิครับใช่ไหม ไม่เป็นทุกอย่างก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ไหวครับเพราะว่าการที่เราจะผ่า มันต้องอะไรนะ คือ ผมต้องเป็นก่อนใช่ไหมครับ เราต้องมีวิธีการใช่ไหมครับ ผ่าสับปะรดเนี่ย ควรจะไปเป็นคนขายทุเรียนก็ คือหมดสิทธิ์ครับ มาเป็นคนขาย สับปะรดบ้างสิครับ ว่ามันจะโอเคไหมประมาณนี้ ถ้าคนขายสับปะรดทีนี้ไม่เป็นก็ ทำอะไรกินแล้วทีนี้ ครั้งแรก ไม้ เจ้านายก็ขยันนำมาให้ผ่านะ บ้านนี้ สงสัยจะให้เป็นหมด ผลไม้อะไรยากๆเอามา เราจะผ่าให้ดู กินได้กินไม่ได้ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปเนาะ การสาผ่าสับปะรดของผมนะครับ ผมเคยเห็นใน YouTube นะครับ เราถูกวิธีไหม เนื้อจะหมดเปล่าวะ การผ่าสับปะรดเนี่ย ต้องเอาตามันออกก่อนเนาะ นะ เอาให้หมดเขาว่า เหมือนทุเรียนนะ นะ ถ้าทุเรียนยังว่า สับอย่างเดียวผมอะทุเรียนกลัวหนามมันด้วย แต่เวลากินกินได้ แต่ถ้าเวลาที่ให้ ปอกอือหือซักยากเย็นเป็น เห็นแต่ในคลิปเนาะเขาทำง่าย แต่เวลาที่เรามาทำเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ อะไรก็แล้วแต่ ที่เรามองคนอื่นว่ามันง่ายเนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ ใช่ไหม ใช่ว่าเออคนอื่นง่ายแล้วจะมาทำแล้วมันจะง่ายเนี่ย ไม่ใช่ละ ต้องมีวิธีการปอก อันนี้ผมก็ไปดูมาจาก YouTube เหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่าการดูจาก YouTube ของผม จะนำพาไปด้วยเวลา ผ่าออกมาจะได้กินไหมประมาณนี้นะ ผมต้องมีความตั้งใจนะครับ เพราะว่าผมกลัว มีดมันเอามือผม เราต้องมีความตั้งใจ ผมก็ไปดูใน YouTube มาเหมือนกันแหละก่อนจะมาลงมือผ่า วิธีผ่าสับปะรดอย่างนี้นะเนี่ยผมก็จะดูเอา กัน เพราะว่าถ้าเราผ่าไม่เป็น มันก็ ไม่เหลือเนื้อให้กินเลยเนาะ เออ เนี่ยก็จะ มันก็จะง่ายกว่า ทุเรียนนิดนึงใช่ไหม แต่ถ้ามัน ทุเรียนนี่มันไม่ได้ง่ายนะ ผมบอกไว้เลย ผมจำมาแล้วทุเรียนนะ สับปะรด ยังมาเออ ยังพอไปได้เนี่ย ถ้าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย หัดไปหัดกันนะครับพวกผลไม้นะ อย่าเสี่ยงกับมัน เดี๋ยวมือขาดนะครับ ใช่ไหมครับเนี่ย ต้องมีความว่าตั้งใจ มือขาดนะครับ ไม่ไม่ทันได้กินผลไม้นะครับ ผมขอเตือนเลยครับ อันใดที่เราไม่ถนัดก็หัดทำ เราจะเออให้พ่อค้าแม่ค้าเขา นี่นะบางทีก็อยากกินสดๆนะ อารมณ์ อยากกินสดๆไม่อยากกิน ไม่อยากกินที่เขาผ่าอยากซื้อมา แล้วมาผ่ากินเองอารมณ์แบบนั้นนะ <laughs> อารมณ์แบบกินสับปะรดที่แบบว่าผ่าเองกับมืออย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม เออเวลากิน ทุเรียนก็ ชื่นชมตัวเองเหลือเกินใช่ไหม ดีใจ ดีใจมาก ทำอะไรเอง แต่ความเสี่ยงก็ไม่เยอะนะ เสี่ยง เสี่ยงมันเอามือเลยครับผมจะบอกให้เลย การเสี่ยงของมันก็คือ ต้องเซียนนะฮะ ใครอย่าไป อย่าไปยอมมัน ใครที่เราไม่ได้เราก็รีบทำทำให้มัน นะ ได้อยู่นะวันนี้ วันนี้ก็ได้ค่ะ น่ากินใช่ไหม เนี่ย คือตั้งใจทำเต็มที่เลย ตั้งใจทำที่สุด ที่สุดของที่สุดนะครับ อาจจะไม่เป็น จะไม่เคยก็ลองลองมาเลยเนาะ อะไรที่เราไม่เคยนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ทำเป็นใช่ไหม เออ ดู เราก็จะเห็นแต่ พ่อค้าแม่ค้าเขาทำเรื่องง่ายนั่นแหละ แต่ถ้าเรามาทำเองก็ ความเสี่ยงเอามือก็สูง จำไว้ ความเสี่ยงที่มันจะเอามือเนี่ย สูงมากครับ จำไว้ด้วย ถ้า เราคิด ว่า ถ้าเราคิดว่าเออ อะไรที่แบบว่าเราไม่ถนัดเราก็ลองทำดู ใครเป็นมาแต่เกิดแล้วเนาะเออ อาจจะได้กินบ้างกินไม่ได้บ้างก็ ปล่อยปล่อย ชีวิต อย่าไปจริงจังกับชีวิตมาก กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ โยนทิ้งไปแล้ว ความคิดของผมนะครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ สับปะรดผ่าเองกับมือ กินได้กินไม่ได้ก็ อยู่ที่ ฝีมือผมล้วนๆแหละ ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทางช่อง YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ